สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้แอนมาพร้อมกับ Ford Everest คันนี้จะเป็นรุ่น Titanium Plus นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ วันนี้แอนเลือกนำสีบรอนซ์เงินมารีวิวให้ชมเนาะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,599,000 บาทค่ะ เขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงถึง 180 แรงม้าเลย และก็ยังให้แรงบิดสูงถึง 420 นิวตันเมตรด้วยนะคะ และยังเป็นรุ่นที่มีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ เข้ามาให้ครบครัน รวมถึงมีระบบช่วยเหลือการขับขี่เข้ามาให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชัน แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะของตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เดี๋ยวแอนขอพาชมในส่วนของชุดแต่งไปพร้อม ๆ กับระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่รถคันนี้เขามีมาให้เลยเนาะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ คันนี้แอนได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้าให้ กระจังหน้านะจากกระจังหน้าเดิมเปลี่ยนเป็นรูปม้ามัสแตงนะคะสำหรับตัวม้าเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย มาพร้อมไฟ LED 3 จุดบนตัวกระจังหน้านะคะสำหรับแสงที่ไฟ LED จะเป็นสีขาวนะ กระจังหน้าลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าอยากได้เป็นกระจังหน้าม้ามัสแตงหรือกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ และยังสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะสำหรับโมเดล MY 2021 นะคะ เขาจะมาพร้อมกับอะคริลิกคำว่า Everest ที่เป็นโครเมียมแบบนี้ บนฝากระโปรงหน้ามาให้จากโรงงานเลยนะ แล้วก็เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ แอนได้เพิ่มในส่วนของไฟหน้ามัสแตงนะคะ ไฟวงแหวน แล้วก็ไฟ daylight แบบกระพริบนั่นเอง ปกติแล้ว action ตรงนี้จะยังไม่กระพริบนะคะ คันนี้แอนเสริมเข้าไปให้นะ ตัวโคมงานเนี่ยใช้การ custom นะคะทำจากโคมเดิม แล้วก็รับประกันว่าน้ำไม่เข้าโคมตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ auto high beam แล้วด้วย ต้องบอกว่าเขาเป็นรถ segment เดียวเลยนะคะ ที่ให้ไฟหน้าแบบ auto high beam ก็คือจะเป็นไฟหน้าที่เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วเวลาที่ลูกค้าเข้าที่มืดหรือไปถนนที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอนะคะ ไฟหน้ารถเขาก็ยังสามารถปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติด้วย เพิ่มในส่วนของข้อไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านให้นะคะ จะได้รับกับตัวกระจังหน้าที่แอนติดตั้งเพิ่มให้สำหรับชายกันชนด้านล่างนะ ได้ติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ให้นะคะ ชุดสเกิร์ตเนี่ยตัวชิ้นงานเขาจะมาด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้น ก็คือสีตัวรถเนาะที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดสีเทาเข้มและตัดสีดำด้านนะคะ ชิ้นงานตัวนี้เลือกสีตัดได้เช่นเดียวกันนะคะ อยากได้เป็นดำด้านหรือดำเงาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้ทั้งหมด 4 จุดแบบนี้เลยนะคะ รวมถึงมีระบบเตือนนะคะ เตือนกันชนด้านหน้าแล้วก็มีระบบเบรกอัตโนมัติด้วยนะคะ สำหรับตัวเซ็นเซอร์หน้าเนี่ยถ้าลูกค้าขับรถไปแล้วรู้สึกว่ามีเสียงรบกวน เวลาที่เราไปจ่อคันด้านหน้ามากๆ อย่างเช่นใช้งานในกรุงเทพนะคะรถติด ลูกค้าสามารถปิดได้นะคะ มีสวิตช์ปิดให้อยู่ภายในห้องโดยสารเนาะและสำหรับด้านข้างเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัติมาให้แบบนี้ทั้งหมด 2 จุดเลยนะคะ ตัวชิ้นงานเนี่ยต้องบอกว่าสั่งทำนะคะแล้วก็จะเว้าตัวที่มีเซ็นเซอร์จุดนี้จะไม่ได้มีมาให้กับรถ Everest ทุกรุ่นนะคะสำหรับรุ่นที่มีเซ็นเซอร์นะเขาจะสั่งทำตรงรุ่นเลย แล้วก็ชุดชิ้นงานนะคะจะซีลซิลิโคนเก็บงานให้รอบคันเลยนะคะ เพื่อที่เวลาที่ลูกค้าใช้งานไประยะยาวเนี่ยน้ำจะได้ไม่ซึมเข้าไปใน body รถเนาะแล้วทำให้ชุดชิ้นงานเนี่ยหลุดออกมาตัว body รถนั่นเองเนาะสำหรับด้านข้างนะคะ ได้ติดตั้งเป็นคิ้วล้อนะคะ แบบเรียบขนาด 3 นิ้ว ตัวชิ้นงานเนี่ยเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีการเจาะตัวถังรถเลยนะคะ ใช้หมุดยึดที่มุมเดิมที่มาจากโรงงานหมดเลยนะ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ จากเดิมล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วนะที่เป็นสีโครเมียม คันนี้แอนได้จับเอาล้อของตัว EVEREST Sport นะคะที่เป็นขนาด 20 นิ้วเหมือนกัน ล้อเขาจะเป็นลายเดียวกับตัว Titanium Plus เลยนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นสีดำเงานะคะ ก็จะได้เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถ และสำหรับล้อที่มาจากโรงงานนะคะ เขาจะจับคู่มากับยางกู๊ดเยียร์ค่ะ ซีรีส์ยางเนี่ยจะอยู่ที่ 265 50 R20 นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย คันนี้แอนจะแต่งให้เป็นสไตล์สปอร์ตนะและส่วนอื่นๆที่เป็นโครเมียมรอบๆคันเลยเนี่ยแอนก็ได้ทำเป็นสีดำด้านให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแก้มข้างกระจกมองข้างนะคะ มือจับกระจกมองข้างจะมีขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านใต้ด้วย มี lane keeping มาให้ด้วยนะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตพาชมภายในนะคะ สำหรับตัว Titanium Plus ขึ้นไปเขาจะมาพร้อมกับ scuff plate ที่เป็นไฟ welcome คำว่าเอเวอเรสต์แบบนี้เลยคันนี้แอนได้ปูพรมให้นะคะ เป็นพรมสีดำเดินด้ายสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะคะ ทั้ง 2 ฝั่งเลย แล้วก็มีระบบปรับดุลหลังให้ 2 ตำแหน่งด้วย ตัวเบาะเนี่ยเขาจะเป็นสีดำแล้วก็จะเดินด้ายสีเทาแบบนี้รอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะหนัง แผงประตูคอนโซล หรือตัวพวงมาลัยเองก็ตาม และรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ panoramic ที่เป็น moonroof ด้วยนะคะ ยาวถึงแถวที่ 2 เลย กระจกมองหลังนะคะ ยังเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ และยังมาพร้อมกับช่องเสียบ USB ที่ตัวกระจกมองหลังด้วยนะคะ กรณีที่ต้องการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มเนี่ยไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากแล้วนะ และยังมาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาด 8 นิ้วเป็น Sync 3 ค่ะ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วยนะคะ มีระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉิน กรณีที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ เพียงแค่ต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะ หลังจากนั้นแอร์แบ็กคู่หน้าแตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงาน ระบบจะโทรออกไปที่ 1669 ให้อัตโนมัติเลย มี Navigator มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังที่แสดงผ่านหน้าจอด้วยนะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้แล้วแยกซ้ายขวาอิสระนะคะ มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติทั้งหมด 10 speed เลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถปรับโหมดการขับขี่เป็นโหมดสปอร์ตก็คือขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาได้ด้วย และเกียร์ก็ยังสามารถล็อกตำแหน่งเกียร์ได้ด้วยกรณีที่ลูกค้าขึ้นเขาลงเขานะคะ สามารถล็อกให้รถคันนี้ใช้เกียร์ต่ำได้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลย แล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ มี ระบบปุ่มปิดเซ็นเซอร์หน้า แล้วก็มาพร้อมกับระบบถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัตินะคะสำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้แล้วนะ หน่วงตามความเร็วรถ control ได้แม้กระทั่งเราสตาร์ทรถแล้วรถจอดหยุดนิ่งนะคะ ก็สามารถหมุนพวงมาลัยได้รอบ โดยที่พวงมาลัยเนี่ยเขามีน้ำหนักเบามากมาพร้อมกับ multifunction ที่ใช้ในการควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รวมถึงรับสายวางสายผ่านจากพวงมาลัยได้เลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่าง ซึ่งเราสามารถตั้งค่าห่างจากคันด้านหน้าเนี่ยได้สูงสุดถึง 4 ระยะเลยนะคะ ไฟหน้าเนี่ยนอกจากจะเป็นตัว auto high beam แล้วยังสามารถปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วย กรณีที่ลูกค้ามีการบรรทุกของไปด้วยเยอะๆนะคะ หรือมีผู้โดยสารนั่งไปด้วยเยอะๆเนี่ยสามารถหมุนเพื่อปรับระดับไฟหน้ารถเราให้ต่ำลงมาได้นะ จะได้ไม่ไปแยงตาคันด้านหน้านะคะ และเมื่อขับขี่ยามกลางคืน สามารถปรับลดแสงเพิ่มแสงสว่างจากตัวหน้าปัดได้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วนะ และคันนี้แอนก็ได้ติดตั้งเป็นคิ้วกันสาดแบบแนบและก็แบบหนานะคะ ก็จะทำให้เวลาที่ลูกค้าใช้งานไปนะคะ ไม่มีเสียงรบกวนเข้าไปภายในห้องโดยสารด้วย ด้านท้ายบ้าง ได้ติดตั้งเป็นไฟท้าย GLC คันนี้จะเป็นโคมแดง เวลาที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟขอทางก็ตามนะคะ ไฟจะวิ่งเป็น step แบบนี้เลยจะเป็น LED นะคะ รวมถึงคาดท้าย Everest ที่จะเป็นแบบมีไฟด้วย ตัวคาดท้ายเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะ ส่วนฟอนต์คำว่า Everest เนี่ยกรณีที่ลูกค้าเหยียบเบรกแสงจะเป็นสีแดง แล้วเวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังแสงจะเป็นสีขาวนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบฝาท้ายเตะเปิดแบบ hands-free เพียงแค่ลูกค้ามีกุญแจอยู่ในรัศมีฝาท้ายนะคะ สอดเท้าเข้าไป เบาะแถวที่ 3 เป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ รวมถึงมีระบบเตือนขณะถอยรถออกจากซองจอดด้วยเนาะบางทีในมุมอับสายตาเราอาจจะมองไม่เห็น ระบบนี้เข้ามาช่วยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ และยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ที่แสดงผ่านหน้าจอภายในเมื่อกี้ ด้านท้ายได้ติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ จะเป็นท่อคู่ทั้งทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยเหมือนกันค่ะชิ้นงานเหมือนด้านหน้าเลยนะ จะมาพร้อมกับสีตัวรถนะคะ ตัดสีเทานะคะ แล้วก็สีดำด้านแบบนี้ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น และแอนได้เพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกหลังที่เป็นแบบ LED ให้ด้วยนะคะ แบบนี้ด้านนี้ก็เพิ่มในส่วนของข้อฝาถังน้ำมันให้นะ สำหรับเอเวอเรสต์เนี่ยช่วงล่างด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลังจะเป็นหวัดลิงพร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็ยังมีระบบที่เข้ามาช่วยลูกค้าขับขี่เนี่ยเยอะมากต้องบอกว่าคันนี้safety สุดๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ ไว้ใช้งานสักคันนะคะ แนะนำเป็น Ford Everest นะคะ แล้วก็สำหรับชุดแต่งก็มีให้เลือกลูกค้าสามารถเข้าไปย้อนหลังดูได้ที่ Channel Ford by Annie เลยนะ และหากชอบคลิปนี้แอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ Channel Ford by Annie นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยสัญญาว่าจะหารถสวยๆ หล่อๆ มารีวิวให้ชมนะคะ และถ้ามีรุ่นใหม่เปิดตัวลูกค้าจะได้ชมก่อนใครเลยค่ะ เพียงแค่กดกระดิ่งติดตามนะคะ เวลาที่แอนลงรีวิวลูกค้าก็จะเห็นคลิปแอนก่อนใครเลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบสุดหล่อคันนี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย